ในขณะที่แม่น้ำโขงตอนบนกำลังเผชิญกับปัญหาหลายอย่างทั้งการก่อสร้างเขื่อนและมลพิษต่างๆนะครับสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงที่เวียดนามก็กำลังเสี่ยงกับการรุกของน้ำเค็มและน้ำท่วมติดตามจากร้อยสถานที่ที่จะหายไปจากภาวะโลกร้อน มีประชาชนกว่า สิบเจ็ด ล้านคนอาศัยอยู่บริเวณพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงทางตอนใต้ของเวียดนามแห่งนี้ และส่วนใหญ่ยังชีพด้วยอาชีพประมงและทำการเกษตร สายน้ำสีเขียวเป็นศูนย์รวมของวิถีชีวิตที่นี่ ทั้งตลาดน้ำ ร้านอาหาร รวมทั้งบ้านเรือนริมสองฝั่ง ระดับน้ำทะเลที่คาดว่าจะสูงขึ้น จะทำให้น้ำเค็มรุกเข้าไปในแหล่งเก็บกักน้ำจืดและนาข้าว รวมทั้งทำให้น้ำท่วมพื้นที่การเกษตรเสียหายอย่างหนัก คาดว่าภายในสิ้นศตวรรษนี้ ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น จะทำให้น้ำท่วมพื้นที่สาม หมดในบางช่วง ปีได้ ซึ่งนั่นหมายถึงชีวิตของผู้คนหลายล้านคนบริเวณนี้ด้วย